ก็ เกมวันนี้นะครับ เรารู้ว่าอินโด ตั้งใจเต็มที่เพราะว่าเป็นการแย่งแย่งกันเข้าเข้ารอบนะครับเราก็ต้องเดินเปิดเกมรุกเร็วโชคดีที่เราได้ประตูเร็วนะครับหนึ่งมาสองมาก็เลยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่อินโดก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
ชนะได้นัดนี้เนี่ยเราก็มองไปข้างหน้าได้ว่าเราคงจะต้อง อ่ามีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องให้คณะทำงานหรือสตาฟโค้ชเนี่ยไปดูอีกอีกกลุ่มหนึ่งละว่าใครที่จะมาเล่นกับเราใน ใน รอบรองชนะเลิศนะก็หวังว่าหวังว่าว่าทุกอย่างน่าจะราบรื่นแล้วก็ผมคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในการที่เราจะผ่านเข้าไปในเล่นในรอบรองชนะเลิศในส่วนของสมาคมเราก็มี ถือว่านัดนี้เป็นนัดยุทธศาสตร์เราก็ให้เพิ่มคือความจริงแล้วเนี่ยเราตั้งเงินโบนัสไว้ว่าชนะเลิศห้าล้านเนี่ยแต่ว่าเฉพาะนัดนี้เนี่ยเราให้ทางสมาคมให้พิเศษอีกห้าแสนนะครับแล้วก็ครึ่งหลัง อีกลูกละแสนนะฮะก็วันนี้ก็สมาคมให้เพิ่มอีกเจ็ดแสนนะครับก็ถือว่านัดนี้เป็นนัดที่สำคัญนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมต้องการให้ชนะนัดนี้ให้ได้ก็ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะ